แก่นธรรมวันนี้ ขอกล่าวคำว่า ขันติ คือความอดทน เป็นตปะอย่างยิ่ง ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับก็ ขออนุญาต นำ พระเครื่องนะครับมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันนะครับ ถือว่าเป็น จักรพรรดิ ของวัตถุมงคลก็ว่าได้นะครับ วันนี้ ตามที่ผมได้โชว์ที่หน้ากล้องนะครับ วันนี้เป็น พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ ที่ผม ได้มานะครับ แล้วก็พกติดตัวตลอด ถือว่าเป็นพระประจำตัวหรือว่าประจำกายของผมก็ว่าได้นะครับ นี่ไปไหนมาไหนเจ้าก็จะห้อยตลอดนะครับวันนี้ก็ ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ด้วยความสวยงามขององค์พระนะครับ ถือว่าเป็น พระ ที่มีหลักถูกต้องตามหลักสากลนิยมนะครับ ที่คนนิยมกัน มากๆนะครับ มวลสารแน่นครบทุกอย่างนะครับเนี่ย โดยเฉพาะเนื้อขององค์พระนะครับจะเห็นชัดเจนเลย ถือว่า มีความสวยงาม นะครับ ถือว่าเป็น เพชรน้ำหนึ่งของ พระสมเด็จ อีกองค์หนึ่งนะครับ ที่นำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ ถือว่า เราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับ บารมีธรรมของ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นี่แหละพระสมเด็จนะครับที่เป็นพระ ที่ ท่านสร้าง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ โด่งดังมาอย่างยาวนาน เลยนะครับ นี่แหละ นะครับ ท่านใดที่มีไว้ในครอบครอง แน่นอนนะครับ ก็ เป็น สัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง ให้กับตัวเอง นะครับ นี่แหละนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ด้านหลังก็จะเห็นชัดเจนนะครับ มวลสาร นะครับ ทุกอย่างชัดเจน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผงพุทธคุณ ที่ท่านได้มีโอกาสนำเข้ามา ประกอบในการสร้างพระนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นปูนเปลือกหอยต่างๆนะครับ แล้วก็แร่เหล็กไหล นะครับ นี่แหละ ที่ท่าน ได้นำมาบด นะครับ แล้วก็ สร้างขึ้นมานะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ ผมก็ได้มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชม นะครับถือว่าเป็นอีกองค์หนึ่งที่ ผมก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มา <laughs> นะครับเนี่ย สวยงามมากๆนะครับ นี่แหละ ถือว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งอีกองค์หนึ่ง นะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับ ทุกอย่างดูง่าย นะครับ มนต์เสน่ห์ ยิ่งสัมผัส ยังไงยิ่งสัมผัสยิ่ง หลงไหล ในความงาม ขององค์พระนะครับ นี่พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขออนุญาตนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ ถือว่าได้มีโอกาสมา ชื่นชม บารมีนะครับพระที่ ทรงคุณค่านะครับเพราะว่า สมเด็จพระสมเด็จของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ถือว่าเป็น มหาจักรพรรดิของวัตถุมงคล นะครับที่ราคา แพงแล้วก็คนก็นิยมกันมากนะครับ ก็ ถือว่าได้มีโอกาสนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ในแต่ละคลิปก็ ไม่เกิน10นาทีนะครับถือว่าเป็นการรีวิวแบบ สั้นๆนะครับพี่น้องท่านใดชอบอย่างไร หรือต้องการที่จะ พูดคุยกันนะครับก็ ทักมาที่เบอร์โทร 097 999 1983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับ เพื่อ พี่น้องท่านใด ถ้ามีวัตถุมงคลที่เก็บ มานานนะครับก็ อยากจะนำมาแชร์ประสบการณ์อะไรก็ลองส่งมานะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับนี่แหละ นะครับก็ประมาณนี้นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอ นะครับถือว่าเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับ ของดีก็ ต้องดูบ่อยเนาะ นะครับ ถือว่าโชคดีแล้วที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมนะครับถึงจะเป็น เวลาอันสั้นๆนะครับแต่ก็ ถือว่าเรามีบุญวาสนานะครับเพราะว่า วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับที่เรามีความรักมีความศรัทธา แน่นอนนะครับ บารมีของท่านก็จะปกปักรักษาให้เราประสบแต่ความโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีแต่ความก้าวหน้านะครับเป็นเมตตามหานิยม ป้องกัน สิ่งที่ไม่ดีนะครับพวกมนต์ดำคุณไสยต่างๆนะครับนี่แหละพุทธคุณของครูบาอาจารย์นะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ผมสุพัฒน์ก็ต้องขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ